ชื่อเด็กหญิงยูกะ อยู่ชั้นป.6 อยู่โรงเรียนทาราวันนี้จะมาเล่าเรื่องเจ้าหญิงแสนสวย ค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง อยู่ ชื่อเจ้าหญิงแอนนา อยู่ในเมืองเล็กๆ เช้าวันนั้นอากาศแจ่มใส เจ้าหญิงคิดว่า จะออกมาเดินเล่นที่สวนหลังวัง เจ้าหญิงก็ลงมา และมีแม่มดคนหนึ่ง อะไรอะเฝ้ามองเจ้าหญิง และ จะ คิดว่าจะฆ่าเจ้าหญิง และจะกลายเป็นเจ้าหญิงแทน แม่มดก็เข้ามา ทำร้ายเจ้าหญิง เจ้าหญิงก็บอกว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย และมีเจ้าชาย มาช่วยมาต่อสู้กับแม่มด และช่วยเจ้าหญิง จนแม่มดแพ้ และก็เจ้าชายกับเจ้าหญิงก็ครองรักกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความอิจฉาเป็นสิ่งไม่ดีขอบคุณค่ะ